สวัสดีค่ะฝ้าย asamask92 เองค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Little Nightmare ภาค 2 ก็วันนี้คิดว่า ไม่ได้คิดว่าวันเนี้ยน่าจะเป็นตอนจบ เพราะว่าไปดูสารบัญแล้ว วันเนี้ยเป็น chapter 5 เป็น chapter สุดท้ายของภาคนี้ ก็เล่นกันเลย <laughs> เล่นกันเลยแล้วกัน โอเคปะเราจะเล่นจบแล้ว ตอนสุดท้ายไม่น่านานหรอกมั้ง เออเนี่ย หมวกเราหายไปแล้ว หัวฟูเลยใส่หมวกได้ไหม ไม่ได้มันโดนเราโดนเอาหมวกออกไปแล้ว โอเค ไม่มีหมวกก็ไม่มีหมวก เฮ้ย chapter สุดท้าย ชิวๆ มันจะยากอะไรประตูดวงตาเปิดออกให้เรา ประตูมากมายมีของเล่นด้วย หยิบได้หยิบได้ อ๋อ ก็เข้าประตูบานนี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะอ้าว ไม่ให้เราไป อ้าว อ้าว มันไม่ให้เราไป อ้าว หรือต้องไปอันนี้แทนเหรอ มันจะให้เราเข้าใช่ไหมอ่ะให้เราเข้า เออ เอ๊ะ เอ้ย ขอลองย้อนกลับ เฮ้ย เหมือนกันเหรอ เดี๋ยวขอลองเข้าอันนี้อีกรอบหนึ่ง เขาวงกตเหรอ ประตูวงกต ก็คืออาจจะสื่อว่าประตูบานนี้ บานด้านขวาเราน่าจะไปไม่ได้ต้องย้อนกลับ อาเวน เฮ้ย เดี๋ยวขอลองวิ่งอีกสัก 2-3 รอบ ว่ายังโผล่ที่เดิมไหม ยังโผล่ที่เดิมว่ะ อ้าว เราปิดประตูไปเลยได้ไหม ปิดได้ แล้วมันก็เปิดออกเอง อ้าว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 โห อันไหนลองปิด เมื่อกี้ปิดไปแล้ว เปิดใหม่จะที่เดิมไหม ที่เดิมจ้า ยากแล้วชีวิต game over มันจะ game over ที่ฉากนี้ เดี๋ยวขอลอง reset ได้ไหม restart from checkpoint ก็มาอยู่ที่นี่เลยนะแสดงว่ามันต้องมีทางไปต่อ อ่ะเดี๋ยวจะลองดู อืม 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 ลอง ย้อนกลับ อืม เอ๊ะ ประตูบานนี้มันมีเสียงออกมาแต่อีกบานไม่มีเสียงลองไปตามที่มีเสียง เฮ้ยขอลอง reset อีกรอบได้ไหมลอง reset อีกรอบ อันนี้ไม่ค่อยมีเสียง อันนี้มีเสียง อันนี้มีเสียง เนี่ยบานนี้ยังมีเสียงอยู่ เนี่ยอันนี้ไม่มีเสียง แสดงว่า ก็คือไปตามประตูที่มีเสียง ก็จะผ่าน เดี๋ยวขอลองวิ่งให้สุดก่อนว่ามี บานนี้มีเสียง บานนี้ไม่มีเสียง งั้นเดี๋ยวจะลองเข้าวันนี้อ๋อใครลำโพงพังนี้พลาดเลยเนี่ย อันนี้มีไฟกี่อัน อันเดียว โห กว่าจะผ่านได้นานเหมือนกันนะเนี่ย ผลักได้แต่ว่านี้มันไม่มีเสียง อันนี้มีเสียง อันนี้ประตูบานนั้นมีเสียง มาอะไรอย่างนี้อีกแล้ว อันนี้ไม่มีเสียง ไม่มีเสียง อันนี้มีเสียง แต่เปิดไม่ได้ เอ๊ะ เราต้องผลักประตู จากอันนี้ใช่ไหม แล้วก็ค่อยไปวิ่งไปเดี๋ยวผลักประตูเปิดก่อน แล้วค่อยวิ่งไปเข้าประตูบานนู่น ก็ไม่รู้ว่าถูกไหมนะ แต่ก็น่าจะถูก อันนี้ไม่มีเสียง ไม่มีเสียง โอ้ ถูกไหมอ่ะ ไม่ชัวร์เลยอะเนี่ย หลายประตูเชียว มีอันนี้ ลองเข้าเลยแล้วกัน ทำไมตรงกำแพงมันดูเป็นเครื่องใน โอ๊ะ โอ๊ะ อ้าว วิ่ง อ้าว โดดมาได้หรือเปล่า ย่า ตายเลยจ้า ตายเลย ตายเลย หรือว่าเราต้องผลัก อันไม้อันนี้จะได้มีทางเดินก่อน เมื่อกี้ไม่ได้ผลักนะ ลืมคิด โอเค นี่มีไม้แล้ว เดี๋ยวดูว่าไหนมีเพลง ประตูอันไหนมีเพลงมั่ง อันนี้ เอ๊ะ ก็ยังมีอันนี้อยู่ ด้านซ้าย โอ้โห เข้าใกล้หรือยังนะ อันนี้มีเพลง เข้าใกล้ฝั่งฝันหรือยัง ก็ดูเป็นไปได้ข้างบนดูประตูน้อยลงเรื่อยๆ มาฉากใหม่ มีเสียงหายใจด้วยอ่ะลองไหม เฮ้ย ไข่ลาน อะไรเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยนี่เป็นเพื่อนเรา เพื่อนเราเวอร์ชันหลอน เพื่อน จำได้ไหมนี่เราเอง ไหนลองเข้าไปใกล้ๆดิ เฮ้ยโหล จำได้ไหมฉันเอง ลองเอาของเล่น เอาไป เฮ้ยนี้เป็ดยักษ์ เราหยิบเป็ดยักษ์ไม่ได้อ๋อเรียก เฮ้ยจำได้เปล่า เฮ้ยอยู่นี่เอง เฮ้ย มันดูแปลกๆดูแปลกๆไหม คิดว่าไงดูแปลกๆ กลัว กลัวนะคะกลัว ขอวิ่งไปอยู่ไกลๆเฮ้ยมีคอให้เราด้วยเฮ้ย <laughs> เราต้องบู๊กับเพื่อนเราหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวขอเตรียมตัวก่อน อ่ะลองเรียกอีกรอบ อ่ะเรียกเรียกเรียก โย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 โจโจโจ ไม่รำคาญนะหรือว่าเราต้องทุบ เอ๊ะลองทุบ เพื่อเราดูชอบไข่ลานอันนี้เราทุบเลยดีไหมอ่ะลองทุบเลยอ้ายา เฮ้ยมันจะถูก อ่ะเรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย อีกรอบ อ้าวอ้าวอ้าวเริ่มไม่ work แล้ววิ่งหนีดีกว่า ดูแล้วไม่น่า work วิ่ง 4A วิ่งเลยจ้า อ้าวเอ้ยอ้าวเดี้ยงหนึ่ง โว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  <laughs> เอาเยา ประตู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 เฮ้ยมีหลายทางด้วยหนึ่งนะ อาจารย์ ชิบหายแล้วต้องไปทางไหน ตอน โอ้โห ไม่ทัน โอเค มาเริ่มที่ฉากนี้นะคะ เราต้องซ่อนก่อน เพื่อนน่ากลัวมากเลยค่ะ เพื่อนแขนบิดเป็น ไขลานเลยนะ เพื่อนเปิดประตูไว้เราแล้ว เราต้องตามไปใช่ไหม เฮ้ย ตรงนั้นมีขวาน ตรงประตู อ่ะ ขวาน น่าจะต้องทุบ อ้าว ยังหยิบขวานได้อยู่ ต้องมีอีกด้านไหมนะ ลองเรียกเพื่อน โอ้โห ตายทันที ป้าคิดว่าเราน่าจะต้องหาทางทำลาย ไอ อันนั้น ได้ไหมไอ้ อีกนิดนึงเองอะอีกนิดนึงอะอีกนิดนึง ลองอีกรอบลองอีกรอบ เมื่อกี้เกือบจะได้แล้วนะ ไป ไงเกิดอะไรขึ้น นี่คือเพื่อนเราติดชุดเหลือง หรือว่านี่คือเราเรื่องชุดเขียว อ้าวมืดสนิท มีประตูที่มีขวานอยู่ตรงนี้ เดินอ้อมได้ ด้วย ปึ๊บ อ่ะลอง ทุบ อ้าว ต้องมาทำลายอีกแล้วเหรอ ความพยายาม อันนี้ถ้าวนจะไปทางนี้ ขึ้น เราน่าจะต้องเรียกจากฝั่งนี้นะ เพราะว่ามันมีทางขึ้นแค่ทางด้านซ้ายอันเดียว ตายเลย เดี๋ยว มีทางขึ้นอยู่อันนี้ ประตูเป็น4บานแล้ว เดี๋ยวจะลองเรียกให้มาทางนี้ เฮ้ยได้แล้ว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 ไปเลย ซับซ้อน เหมือนกันนะเนี่ย นี่คือตัวเราตัวเราตัวเรา คราวนี้ไปทางไหนดีอ่ะไปทางขวามั่ง ประตู ต้องไปเคาะระฆังเรียกเพื่อนอีกแล้วใช่ไหมคะ โอ้โห อ่ะมีขวาน ไม่มีขวานเอาขวานอยู่ตรงนู้น โอ้มืออยู่เพื่อนอยู่นี่ มือเพื่อนทะลุมาได้ ขวานอยู่ตรงนู้น ขึ้นไป ได้ด้วย มา เอาขวานให้ได้ขวาน ย่า ตายโอ้โหตาย หมอไม่รับเย็บมาก มันต้องได้ขวานสักรอบดิ เรียกไหม เฮ้ยได้ขวานแล้วได้ขวานแล้ว วิ่งหนีวิ่งหนี ได้ ไปรูทแรกของเรารูทแรกของเรา เพน อ้าวเกือบได้ยังอ้าว จบยัง ปลุกเพื่อนให้ตื่นขึ้นมาได้ยัง เพื่อนเราอยู่ตรงนั้น เพื่อนเราอยู่ปลายทาง ก็เรามีปมกับ กล่องดนตรีหรือเปล่านะ รอบนี้ได้ไม่ยาก เพื่อนตื่นหรือยัง เพื่อนตัวเล็กลง อีกรอบไหมอีกรอบ ต้องปิดจ็อบ พังแล้วกล่องพังแล้ว เพื่อนกลับมาไซส์เท่าเราแล้ว เพื่อนจ๋า เพื่อนคืนสติหรือยัง อ้าว อันนี้จะถล่ม วิ่งเหรอ วิ่งไปทางนั้นเหรอ วิ่งเพื่อนวิ่งมาทางนี้ เอาไปตามเพื่อน ตามเพื่อน ดูแล้วไม่น่ารอด อ้า อ้า อ้าตายจ้า จะรอด ไม่รอด รอดไม่รอด อ้าวจ้ะ วิ่งตามเพื่อนทันแล้ว เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ลุ้นมาก ไปยัง ขึ้นไป ขึ้นไป เฮ้ย เฮ้ย ลุก ลุก เร็ว ลุก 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 โอ้ ไปเร็ว เอ้ย ทางขาด เพื่อนรอเรา โอ้ ความสัมพันธ์มิตรภาพอันดีงาม อย่าปล่อยฉันไว้ อ้าว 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 เพื่อน อ้าว จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป อันนั้นคือทางออกเหรอ คือเพื่อนได้ออกไป แต่เราจมลงไปข้างใต้นะ โอ้ เพลงมาแล้ว เพลงมาแล้ว เกิดอะไรขึ้นต่อไป จมน้ำเหรอ จมเครื่องใน เราบังคับได้แล้ว เพื่อนจ๋าแต่เพื่อนคง ไม่น่าจะลงมาช่วยเราได้แล้วนะ มีทางขึ้นไปข้างบน เก้าอี้ อ้าวเราปวดหัวเราปวดหัว โดนสะกดจิตเหรอ โดนเหล่าดวงตาสะกดจิต แสงแดงมาเต็มที่มาก เคลื่อนที่ไม่ได้ ลงไปนั่งเก้าอี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราเอ้ยตัวเราอีโตขึ้น อ้าวอ้าว คือโดนฝั่งนั้นเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ อ่า <laughs> โตเลยนะคะโตเลย เชี่ย คือเบื้องหลังตัวร้ายของทุกตัวมาจาก ตัวเล็กๆอ้าว ตัวเราในวันนี้จะกลายเป็นคุณพ่อขายาวในวันหน้า เฮ้ยยิ้มด้วยยิ้ม พีคมาก อืม แล้วเราก็คือ รออยู่ข้างหลังทีวี รอให้ตัวเราในรุ่นถัดไปเปิดทีวีใช่ไหม กลายเป็นแบบว่า Infinity Loop อันนี้ถือว่าเป็น Bad End หรือเปล่า ไม่ดูเป็น Bad End นะ แต่เพื่อนเรารอดสงสัยเพื่อนเราจะไปรอเราในภาค 3นะภาค3น่าจะมา แสดงว่าตัวเราในวันนี้จะกลายเป็นบอสในภาคหน้า แน่เลยอะต้องเป็นบอสภาคถัดไปได้แน่ๆ จบนะ Half Hat จบ แล้วค่ะ ไหนข้ามมันนี้ได้เปล่า จะแลจบกันไปที่เรียบร้อยแล้วกับเกม Little Nightmares ภาค 2 ค่ะ ก็มี 5 chapter นะคะ 5 chapter จบไป จบแบบ bad end ไหมก็ดูเป็น bad end นะ ดูมันดูชีวิตตัวเรามันดูน่าจะวน loop แบบ ต้องเป็นบอสต่อไปอ่ะ ส่วนเพื่อนเราก็หนีไปได้ คือจริงๆเพื่อนเราตอนช่วงท้ายอ่ะ ที่เราต้องโดดมา เพื่อนเราก็คือมีหันมารอนะ หันมารอแล้วก็เหมือนกับเอื้อมมือให้จับ ถึงแม้สุดท้ายจะ ดึงไม่ขึ้น ดึงเรามาไม่ขึ้น หรือจงใจปล่อยอันนี้ไม่ชัวร์แต่ฝ้ายก็เห็นว่ามันก็พยายามดึงอยู่นะ เพราะถ้ามันไม่อยากจะช่วยตั้งแต่แรกอ่ะ มันก็คงจะวิ่งไปเลย มันคงไม่หันมาช่วยเราหรอกมั้ง อันนี้คิดในแง่ดีว่า นางไม่ได้จงใจปล่อยเรา บ้า เพื่อนเราก็อยู่กับเรามาตั้งแต่ตั้งนาน คงไม่ ตั้งใจ หักหลังเราหรอกมั้ง ก็ต้องรอดูภาค 3ค่ะว่า ตัวเราในภาคนี้ จะได้มีบทบาทไหม หรือถ้าไม่มีก็คือโอเคจบค่ะ บ๊ายบาย ขอให้สนุกกับการเป็นบอส ใน chapter 4 นะจ๊ะ ก็สรุปก็คือเกมนี้ฝ้ายว่าสนุกดีชอบมาก คือมันเป็นเกมผีที่ น่ากลัว แต่เพราะว่าภาพตัวละครอ่ะมันเป็นน่ารักน่ารักสไตล์โกธิกน่ารัก dark ๆเนี่ย มันก็เลยเหมือนชวนให้เล่นอยู่ไง ถ้าเป็นแบบน่ากลัวแบบเต็ม steam ตัวละครทุกตัวน่ากลัวอะไรเงี้ย อันนี้ก็อาจจะ ต้องทำใจเยอะกว่านี้ในการเล่น อันนี้ยังพออุ้ยมีความแบบน่ารักแบบสยองสยองยังเล่นได้อยู่เรื่อยๆ นี่ฝ้ายก็ไปกดเอาภาคแรกเข้า wishlist ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาลดราคาเราน่าจะจัดมาเล่นกันภาคแรก จะได้รู้ว่าความเป็นมาของไอตัวเพื่อนเราอ่ะมันเป็นยังไงก็เห็นตัวอย่างภาคแรกก็ดูน่าเล่นอยู่ เพราะสไตล์ผีที่โผล่มา มันจะไม่ใช่เหมือนกับภาคเนี่ยที่มันมีความหลอนๆใช่ไหมของภาคแรกมันจะดูเป็นสไตล์แบบ monster ในการ์ตูนสตูดิโอจิบิแบบ Spirited Away อะไรเงี้ย ถ้าเคยดูนะ อันนี้ก็ดูเป็นภาพหลายๆฉากในตัวอย่างมันจะมีความคล้ายคลึงกัน ก็คิดว่าอาจจะได้inspiration มาในการสร้างเกมอะไรเงี้ยก็ ก็เดี๋ยวรอมาลดราคา ก็เดี๋ยวรอภาคแรกลดราคาแล้วฝ้ายก็คงได้ซื้อมาเล่นกันให้ดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงกันสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามซีรีส์ Little Nightmares ภาค 2 กันมานะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปของฝ้ายก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดอะไรได้อีก กดให้มันหมดก็ขอบคุณไม่เอากดอะไรนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ซึ่งคลิปหน้าจะเป็นเกม น่าจะเป็นเกม A Plague Tale Requiem ละภาค 2 ที่เราอุตส่าห์ซื้อ pre-order กันมา ก็มาดูกันว่าเกมจะมีเนื้อเรื่องต่อจะเป็นยังไง สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย กดไลค์กับทุกคนเลยค่ะ บ๊ายบาย